สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ งานเข้าโดนฟ้องชุดใหญ่ งานเข้าสรยุทธโดนฟ้องเอาผิดชุดใหญ่ หลังโพสต์ภาพข่าว เอาแล้วไงสรยุทธสุทัศนจินดา งานเข้าหลังโพสต์ภาพข่าว พระเคร้อยล้าน ประกาศฟ้องแหลก สาเหตุทำให้ประชาชนชาวไทยที่มีความจงรักภักดีเข้าใจผิด จากกรณีมีภาพข่าวเคร้อยล้าน หรือนายคเนศพิษณุเทพ จักรภพมหาเดชา อดีตนักธุรกิจชื่อดัง ซึ่งปัจจุบันได้บวชเป็นพระ รับหน้าที่เทศนานักเรียนในการอบรมธรรมะที่โรงเรียนดังในจังหวัดสุรินทร์ โดยสรยุทธสุทัศนจินดา พิธีกรนักเล่าข่าวชื่อดัง ได้เผยแพร่ข่าวดังกล่าวลงในแฟนเพจ โดยต่อมาเคร้อยล้านเกิดไม่พอใจโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กระบุว่าข้าจะดำเนินคดีอาญาร้ายแรงมีโทษจำคุกห้าปีแก่นายสรยุทธสุทัศนจินดาและพระมหาประทีปทานยุตโตที่วางแผนร่วมกันบังอาจใส่ความอันเป็นเท็จรู้เห็นชัดแจ้งอยู่แล้วยังเผยแพร่เอกสารอันนี้เนื้อหาใส่ความใส่ร้ายทำให้ประชาชนชาวไทยที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างแรงกล้าเข้าใจในตัวข้าผิดพร้อมทั้งข้าจะดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดกับขบวนการต่อต้านอำนาจในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยข้าจะไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้น ทั้งนี้สำหรับกรณีดังกล่าวแฟนเพจกรรมกรข่าวของสรยุทธสุทัศนจินดาได้รายงานอ้างอิงจากแฟนเพจ เฟซบุ๊ก เยาวชนสุรินทร์เพื่อประชาธิปไตยสุรินทร์ YouTube for Democracy ว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์จัดกิจกรรมค่ายพุทธบุตรโดยมีเคร้อยล้านหรือพระคเนศพิษณุเทพสุจินโนมาบรรยายจนถูกตั้งคำถามว่าเหตุใดโรงเรียนจึงให้เคร้อยล้านมาเป็นวิทยากรอบรมคุณธรรมให้นักเรียนทั้งที่มีอาการทางจิตและมีประวัติตามปรากฏเป็นข่าวหลายครั้งอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ